ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน คลิปนี้ป๊อปอายจะมาทำของถูกและดีประจำเดือนนะ ก็ จะเป็นคลิปที่ป๊อปอายเลือกของที่ถูกแล้วก็ดีด้วยมา 10 อย่างมาบอกกันว่าในเดือนนั้นป๊อปอายใช้อะไรแล้วแบบมันดีนะ แล้วมันก็ถูกด้วยอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าเดือนนี้ 10 อย่างของป๊อปอายจะมีอะไรบ้าง ไปดูกันเลย โอเคค่ะ มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลย ตัวนี้จะเป็นรองพื้นของ Essence เป็น Soft Touch Smooth Makeup สีที่ป๊อปอายใช้เป็นเบอร์ 9 นะ ก็ตัวนี้ป๊อปอายชอบมากเลย ปกติเวลาป๊อปอายแต่งหน้าเนี่ย ก็คือจะต้องเติมหน้าระหว่างวัน 1 รอบอะไรประมาณเนี้ย แต่ใช้ตัวนี้ก็คือไม่ต้องเติมหน้าเลยนะ ก็คือเนื้อของเขาก็จะเป็นเนื้อมูสแบบนี้ เวลาแบบทาลงไปอ่ะ มันก็จะกลายเป็นแบบเนื้อแป้งนะ ก็ตามจริงอ่ะ ก็ตามจริงที่ป๊อปอายจะได้ตัวเนี้ยมา มีคนบอกว่าของคาชีสอ่ะดีๆ แต่ว่าคือไปที่ไหนมันก็สีที่พอดีกับสีผิวเราอ่ะ มันไม่ค่อยมี มันจะมีสีเบอร์แบบเบอร์เข้มๆเลยนะ ป๊อปอายก็เลย ไม่ได้มาสักที แล้วตอนเนี้ยแบรนด์ของ Essence เขาก็จะเคาน์เตอร์เขาจะอยู่ข้างๆกันใช่ไหม ป๊อปอายก็เลยลองดูของ Essence แล้วตอนนี้ก็เห็นมันติดนิตยสารของ Clio ด้วย ก็เลยลองเอามาใช้ดูนะ แล้วก็แบบ ใช้แล้วก็ชอบนะ แล้วก็ราคาถ้าป๊อปอายจำไม่ผิดเนี่ย อยู่ที่ประมาณ 249 บาทมั้ง หรืออะไรสักอย่างประมาณเนี้ย แต่แบบ ป๊อปอายชอบอะ แต่ตัวเนี้ยจะเหมาะกับคนที่ผิวผสมถึงผิวมันนะ ถ้าคนที่ผิวแบบแห้งๆเลยอะ อาจจะไม่ค่อยเหมาะ เพราะว่าอาจจะทำให้หน้าเป็นขุยได้ เพราะว่ามันพอทาไปมันกลายเป็นเนื้อแป้ง หรือว่าอาจจะใช้แล้วไม่ต้องทาแป้งทับอะไรแบบนี้นะ ก็ตัวนี้ป๊อปอายชอบมากนะ ค่ะ มาต่อที่ตัวที่2กันเลยนะ ตัวนี้ก็จะเป็น คอนซีลเลอร์จาก Catrice ตัวนี้ป๊อปอายใช้เบอร์ 20 Light Beige นะ ก็ ตัวนี้ก็คือป๊อปอายจะเอามาใช้แบบปกปิดรอยแดงรอยดำหรือสิวอะไรแบบเนี้ย ก็ปกปิดได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะ สำหรับตัวนี้ก็ หลายๆคนเขาก็รีวิวกันค่อนข้างเยอะว่ามันโอเค แต่ว่าข้อเสียของมันมีนิดเดียวก็คือว่า เฉดสีเขาอาจจะมีให้เลือกแบบ ไม่ค่อยเยอะ แล้วก็บางคนอาจบอกว่าพอทาไปมัน ดูอาจจะลอยไปอะไรประมาณนี้นะ ก็ต้องเลือกสีให้มันดีๆหน่อย แต่ว่าเนื้อมันการปกปิดอะไรแบบนี้ เพราะหมายว่าเลิศเลยทีเดียวตัวเนี้ย ราคา ตัวนี้ก็มา100กว่าบาทไม่ถึง200อ่ะ 175 มั้งหรืออะไรสักอย่างนะ ตัวนี้ค่ะมาถึงอย่างที่3กันเลยนะ ก็เป็นตัวนี้เลย ศรีจันทร์นะ แป้งศรีจันทร์เป็น Translucent Powder ตัวนี้ก็ ดีเหมือนกัน คุมมันได้ค่อนข้างโอเคเลยนะ สำหรับราคาป๊อปอายซื้อมา 280 บาทนะ ก็ถือว่าโอเคเลย ก็เซ็ตรองพื้นได้ค่อนข้างดีนะ สำหรับตัวนี้ ก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากตัวนี้ก็รู้ๆกันอยู่เนาะต่อมาค่ะก็เป็นตัวนี้เลยเป็น Eyeshadow ของ Wet n Wild ตัวนี้นะเป็นสี E738 Confirm Zone นะสีตัวนี้ก็จะเป็นสีออกแนวแบบ ที่ เราก็สามารถใช้ได้นะตัวนี้แล้วก็ราคาเนี่ยราคาเต็มๆของเขาเลยคือ299บาทแต่ว่าป๊อปอายซื้อมาลดราคาเหลือ215บาทก็คือแบบว่า ดีงามอะนะตัวนี้ป๊อปอายเคยสวอตไว้ในแฟนเพจแล้วแหละ นะสีเขาก็จะแบบ สวยงามนะตัวนี้คือแบบ ถูกและดีใครๆเขาก็รีวิวนะตัวนี้ก็ ไม่ต้องพูดเลยมากโอเคอย่างต่อไปค่ะก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นอายไลเนอร์จาก Life Force ตัวนี้ป๊อปอายใช้มา นานแล้วตั้งแต่แบบเริ่มแต่งหน้าใหม่ๆเลยก็ว่าได้จนถึงตอนนี้คือแบบดีงามนะอันนี้แท่งละ199บาทเดี๋ยวนี้เขาแบบ มีขายในเซเว่นแล้วนะตัวนี้ ก็เป็นหัวแปรงแบบเล็กๆแบบนี้แล้วก็เขียนง่ายนะแล้วก็ ติดทนดีแล้วก็ไม่เป็นแพนด้าด้วยตัวนี้แบบอายชอบอะ แบบเนี้ยถูกโอเคค่ะมาถึงอย่างต่อมากันเลยก็จะเป็นตัวนี้ เป็นมาสคาร่าของ Misshin เป็นรุ่น Super Model ตัวนี้เขาจะมีแบบ2ด้านจะมีด้านที่เป็น มาสคาร่า ธรรมดาและอีกด้านหนึ่งเขาจะเป็นด้านที่เป็นแบบ Lash Fiber คือแบบเพิ่มขนตาให้ยาวขึ้นอารมณ์นั้นนะก็ ตัวนี้ป๊อปอายก็ปัดอยู่ด้วยเหมือนกันซึ่งก็ดีงามนะป๊อปอายว่าปัดไปก็แบบว่า ขนตาก็ยาวขึ้นแล้วก็หนาขึ้นด้วยแต่ว่าข้อเสียของนางคือ เขาแบบไม่ waterproof นะมันไม่เหมาะกับการเอาไปเล่นน้ำหรือว่า โดนฝนอะไรแบบนี้แต่ว่าป๊อปอายชอบเพราะว่า บางวันเป็นวันที่ธรรมดาเราไม่ได้ไปต้องการโดนน้ำอะไรอะคือเราก็ไม่ได้อยากได้ waterproof อะไรเพราะว่าเวลาล้างอะมันถ้า waterproof มากๆมัน แบบ ดึงตามากเกินไปอะไรประมาณนี้นะป๊อปอายก็เลยชอบใช้อะไรที่มันแบบไม่ต้อง waterproof อะไรมากนะแล้วก็ สำหรับตัวป๊อปอายเองใช้แล้วไม่แพนด้านะตัวเนี้ยราคาอยู่ที่ประมาณ ป๊อปอายไม่แน่ใจแต่ไม่เกิน150บาท139 149อะไรประมาณนี้นะสำหรับมาถึงอย่างที่7กันบ้างนะก็จะเป็นตัวนี้เลย Catrice Made to Stay Highlighter Pen ตัวนี้นะก็ตัวนี้แบบดีงามอ่ะเป็นเนื้อแบบ ติดทนด้วยนะตัวเนี้ยทำไมเรามาให้ดู ตรงนี้นะแล้วเดี๋ยวอาจจะเกลี่ยให้ดู ก็สามารถแบบเกลี่ยได้ คือแบบ สามารถทำให้มันแบบดูแบบ แล้วแต่เราเกลี่ยอะไรประมาณเนี้ย แล้วตัวนี้คือแบบราคาเต็มของเขาอยู่ที่180บาท แต่ว่าอายซื้อมาลดไปอีกเหลือประมาณเท่าไหร่ ไม่แน่ใจ <laughs> จำไม่ได้แล้วนะ แต่ว่าราคาเต็มเขาก็180บาท ก็ ราคาแบบไม่แพงนะ แล้วก็ป๊อปอายเขียนตา คือตอนนี้ก็เขียนอยู่นะ ก็ ติดทนนานนะ ก็ติดทนทั้งวันนะ ป๊อปอายแต่งหน้าไปมหาลัยอะไรเงี้ย ใช้ตัวเนี้ยกลับมาก็ยังติดทนอยู่ ตัวนี้ก็โอเคเลยชอบค่ะ ตัวต่อไปตัวที่8ก็เป็นตัวนี้เลย เป็น bronzer จาก NYC นะ เป็น Smooth Skin Bronzing Face Powder นะ ตัวนี้ก็ ไม่ต้องพูดเลยมาก ก็ดีงาม เพราะว่า พี่ๆบล็อกเกอร์หลายๆคนเขาก็รีวิวไว้ว่ามันดี รวมถึงพี่โมเมก็บอกไปแล้วว่ามันดีงามอย่างไงนะ ก็ป๊อปอายซื้อมาในราคา 250 บาทนะ ก็ดีงามนะ ไม่ต้องพูดอะไรมากสำหรับตัวนี้ค่ะ มาถึงอย่างที่9กันแล้วนะ ก็เป็นตัวนี้เลยที่ป๊อปอายเคยใช้ แต่งหน้าในลุคไปมหาลัยใช่ไหม แล้วก็บอกไว้แล้วว่ามันถูกแล้วก็ดีด้วยสำหรับตัวนี้เป็น Intuit Gel Tint นะ ตัวนี้คือแบบ ความติดทนคือติดทนกว่าลิปสติกบางตัวด้วยซ้ำนะ เพราะอายแต่งหน้าไปตั้งแต่เช้าเย็นๆอะลิปสติกอาจจะหายไปบ้าง แต่ tint ก็ยังอยู่นะ ตัวนี้เขาจะมีประมาณ3สี อันนี้แบบอายใช้สีเบอร์2 สตรอเบอรี่นะ ก็เขาจะมีเบอร์1ที่เป็นสีแบบแดงๆ แล้วก็เบอร์3ที่เป็นสีแบบส้มๆนะ ตัวนี้ ก็ คือดีอ่ะ คือดีจริงๆ คือมันติดทนมาก ราคาเต็มอยู่ที่ 99 บาท บางครั้งเขาก็ชอบเอามาลดเหลือ 89 ประมาณนี้ มาถึงอย่างสุดท้ายของเดือนนี้แล้ว อย่างที่ 10 นะ ก็ เป็นตัวนี้เลย ลิปสติกของเว็บ NY นะ ตัวนี้ราคาแบบ 139 บาท แต่เนื้อสีเขาแบบว่าเป็นเนื้อ matte นะ แล้วก็ติดทนนานเหมือนกันนะ แล้วก็แบบถูกแล้วดีนะ ตัวนี้ก็แบบ รู้ๆกันอยู่ว่าดีนะ อันนี้ประมาณจะมีสีติ๊งพิงค์ อันนี้สีติ๊งพิงค์นะ แล้วก็ อันนี้เป็นสี Just Peachy ส้มๆ โอรส โอรสหน่อย อมชมพูอะไรประมาณนี้ และสีสุดท้ายเป็นสี Pink Bell นะ สีนี้ ตรงนี้นะคืออันนี้ก็แบบดีงาม นะไม่ต้องพูดเลยมาก ตัวนี้ก็ ถูกและดีค่ะก็จบไปแล้วของถูกและดีประจำเดือนกันยายนนะก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเดือนหน้าป๊อปอายจะมีของถูกและดีอะไรมาบอกต่อกันแล้วก็ตอนนี้ป๊อปอายมี Facebook Fanpage เรียบร้อยแล้วยังไงก็ฝากเข้าไปกดติดตามกันได้นะป๊อปอายก็จะลงรูปรีวิวเครื่องสำอางต่างๆที่ป๊อปอายได้มาใหม่ตัวไหนใช้ดีไม่ดีอะไรกันก็มาบอกกันนะก็ คลิปนี้ก็ไปแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ Subscribe กันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะวันนี้บ๊ายบาย